เท่าไหร่แล้วอะ
เรามาดูถ่ายเขาเลย โมโม่ลูกน้องของข้าโมโม่ขอมือหน่อย สวัสดีครับผมเขื่อนนะครับเจ้าชายวงการยูทูบเบอร์นะครับวันนี้ผมมาจากช่อง Speedmastertrading Channel นะครับวันนี้เรามีคอนเทนต์พิเศษนะครับพิเศษสุดๆเลยนะครับวันนี้เราจะมาดูเบื้องหลังของช่อง Tenztenzchannel นะครับช่องแห่งหมานะครับเต็นเต็นก็คิดถึงหมาคิดถึงเต็นนะครับวันนี้เขามาทำงานนะครับรีวิวร้านอาหารนะครับร้านแซ่บยั่วยวนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำของเขากันนะครับ
โอเคมา ต่อ เมนู เมนูสุดท้ายค่ะ
ขโมยกินขโมยกิน เรากวนเขาไม่พอนะเรามาขโมยเขากินด้วยนะ แม่ดูเป็นมวยนะครับ
ไปยังไง
ไปแย่งอีกนะแย่งอีกนะ
วิธีการก็คือแช่ไว้แค่ไม่เกิน10วินาที นับเลย เท่าไหร่แล้วอะ เอ้ย
เอามาเรามากินกันเรามากินกัน เรามากินกันไหม โอ้โห สุดยอดจริง แย่งช่องเขากินเฉย อันนี้ไข่กระทะนะครับ อันนี้ตากล้องผมชอบกินมาก แย่งตากล้องแย่งตากล้อง คิดถึงหมาคิดถึงเต้นนะครับ เรามาดูถ่ายเขาเลย ถ่ายเขาเลยครับ เบื้องหลังเบื้องหลัง เป็นไงเป็นไงมาเวนี้แล้วเดี๋ยวนี้ สอน เทนเน็ตเทนเน็ต เราสอนคอนเทนต์ซ้อนคอนเทนต์ คอนเทนต์ซ้อนคอนเทนต์ เขามาถ่ายเรามาดูเบื้องหลังเขา เรายึดช่อง Tenztenzchannel ไปแล้วตอนนี้จะเป็นเจ้าชายวงการหมาแล้ว เราเจ้าชายวงการหมาแล้วตอนนี้ แทบจะเห่าแล้วตอนนี้ โมโม่ลูกน้องของข้าข้าคือเจ้าชายวงการหมาโมโม่มานี่ โมโม่โมโม โม โอ้เสียชื่อหมดโมโม่ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยขอมือหน่อย พอแล้วเดี๋ยวเขาเขิน เรามาดูเบื้องหลังเขา